เวลาเจอกันก็ช่วงนี้เขาก็ทำงานเยอะอะไรเงี้ยก็คืออาจจะแบบเจอกันอาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ย
แพทริก ปวริศพูดชัด นัดเจอเบสคำสิงห์อาทิตย์ละครั้ง ยังไงกันนะ แฟนให้กำลังใจกัน ล่าสุดหนุ่มแพทริก ปวริศได้ไปออกรายการคาปากของสาวนิต้าหรือสาวนุ่นสุธิภา ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็นกระแสไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะความชัดเจนและจริงใจของหนุ่มแพทริก จนทำเอางานนี้สาวนิต้าถึงกับอึ้งไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ โดยมีจังหวะที่สาวนิต้ากำลังพูดถึงการที่หนุ่มแพทริกกับสาวเบสอยู่ด้วยกันแบบนี้เป็นคู่จริงหรือคู่จิ้น งานนี้หนุ่มแพทริกก็ได้เล่าความเป็นมาและสุดท้ายก็หลุดโป๊ะโดยได้บอกว่าแพทริกต้องนัดเจอกับเบสอาทิตย์ละครั้ง จนทำเอาสาวนิต้าบอกว่านี่ก็เป็นแฟนกันแล้วนะ และหนุ่มแพทริกก็ปิดปากแบบหลุดความลับออกมานั่นเองค่ะ แหมเป็นแฟนก็เป็นแฟนค่ะ แฟนคลับพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างสองคนนี้อยู่แล้ว แต่ก็ขอให้หนุ่มแพทริกชัดเจนและจริงใจแบบนี้ตลอดไปนะคะ แค่เห็นหนุ่มแพทริกรักสาวเบสด้วยใจจริงแบบนี้ก็มีความสุขมากมายเลยทีเดียวค่ะ ถ้าสาวเบสได้มาฟังบทสัมภาษณ์นี้จะต้องยิ้มกว้างกว่าทุกครั้งที่เคยยิ้มอีกนะคะ ขอให้คู่นี้ได้เลื่อนสถานะมาเป็นแฟนกันสักทีค่ะ หรือว่าจะคอยมาฉลองช่วงส่งท้ายปีรับปีใหม่เลยก็ว่าได้จะได้เป็นของขวัญให้กับแฟนด้อม เกี่ยวกับการเลื่อนสถานะของคู่นี้ แค่คิดก็มีความสุขมากๆแล้ว ขอให้สาวเบสและหนุ่มแพทริกหมั่นดูแลหัวใจกันแบบนี้ตลอดไป ความรักยั่งยืนแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์และแพทริกปวริศ ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ